กดเลยครับ กดเลย ดีครับ ตอนนี้ไล่กดกลับไปด้านหลังเรื่อยๆครับ จากฟันหน้าไล่กดกลับไปด้านหลังครับ กดได้เลยครับ กดได้เลย กดแน่นๆเลยนะครับ ดีครับ ดีครับ เล็งสองซี่ด้านหน้าใช่ไหมครับ เหมือนที่หมอบอก ทีนี้กดด้านขวาให้เข้าก่อนนะครับ เพราะว่าฟันหน้ามันซ้อนเยอะ ไล่กดจากด้านหลังมาด้านหน้าได้เลยครับ กดแน่นๆได้นะครับ ใช้มากกว่า1นิ้วได้นะครับ ในการกด ดีครับ ทีนี้ไล่มาเลยครับ จากด้านหลังมาด้านหน้าได้เลยครับ ดีครับ ดีมากครับ เราจะให้กัดตัวนี้ช่วยนะครับ กัดจากด้านหลังมาด้านหน้าเลยครับ รู้สึกแน่นขึ้นไหมครับ
ค่ะ
มันจะมีเสียงแก๊กนิดนึง โอเค เก่งมากครับ